ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
นิ้วโป้งหนึ่งนิ้วสะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ นิ้วโป้งหนึ่งนิ้ว นิ้วชี้หนึ่งนิ้วสะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ นิ้วโป้งหนึ่งนิ้ว นิ้วชี้หนึ่งนิ้ว หัวหนึ่งหัวสะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ นิ้วโป้งหนึ่งนิ้ว นิ้วชี้หนึ่งนิ้ว หัวหนึ่งหัว ไหล่หนึ่งไหล่สะบัดไปมา ลันลันลาทำให้เราสุขใจ สวัสดีค่ะ พบกับคุณ KruAtom ในคลิปที่ สาม แล้วนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ให้เด็กๆลองฝึก แล้วก็ร้องตามนะคะ เพื่อที่เราจะได้บริหารสมองก่อนการผันวรรณยุกต์ของเราค่ะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูมีเกมอักษรสูงมาให้เล่นกันเพื่อเป็นการทบทวนว่าเด็กๆเนี่ยจำอักษรสูงได้หรือเปล่าว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ
เอ๊ะ พยัญชนะตัวไหนคืออักษรสูงกันนะ ขอไข่หรือว่ากอไก่ คำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ พยัญชนะตัวไหนคืออักษรสูงกันนะ คอควายหรือว่าสอศาลา คำตอบก็คือ สอศาลาค่ะ พยัญชนะตัวไหนคืออักษรสูงกันนะ ฝอฝาหรือว่ารอเรือ คำตอบก็คือ ฝอฝาค่ะ พยัญชนะตัวไหนคืออักษรสูงกันนะ ตอเต่าหรือว่าหอหีบ คำตอบก็คือ หอหีบค่ะ พยัญชนะตัวไหนคืออักษรสูงกันนะ ชอช้างหรือว่าฉอฉิ่ง คำตอบก็คือชอชิงค่ะ พยัญชนะตัวไหนคืออักษรสูงกันนะ ถอถุงหรือว่านอหนู คำตอบก็คือถอถุงค่ะ ตอบถูกกันกี่ข้อคะเด็กๆ นับคะแนนกันเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกผันเสียงกันต่อดีกว่าค่ะ เตรียมเปิดหนังสือได้เลย
ฝออฝอ ฝอเอกฝ่อ ฝอโทฟ่อ ฝอ ฝ่อ ฟ่อ พอเราเสียใจ ใจเราก็ฝ่อ ฝอไอไฝ ไฝเอกไฝ่ ไฝโทไฟ่ ไฝ ใฝ่ ไฟ่ ขอให้เธอใฝ่ใจทำดีนะ สออีสี สีเอกสี่ สีโทซี่ สี สี่ ซี่ วัวสี่ตัวมีขากี่ขา สออูสู สูเอกสู่ สูโทสู้ สู สู่ สู้ ตาจูแกจะสู้เสือ สอไอไส ไสเอกใส่ ไสโทไส้ ไส ใส่ ไส้ ในตัวเรามีลำไส้ สอเอือเสือ เสือเอกเสื่อ เสือโทเสื้อ เสือ เสื่อ เสื้อ ผีเสื้อมาเกาะเสื้อเธอ หออาหา หาเอกหา หาโทห้า หา ห่า ห้า ไปหาปูมาห้าตัวซิ หออูหู หูเอกหู หูโทฮู้ หู หู่ ฮู้ ตาแป๊ะทำเต้าหู้ หอแอแห แหเอกแห่ แหโทแฮ่ แห แห่ แฮ่ ดูซิเค้าแห่อะไรมา หอเอาเหา เหาเอกเห่า เหาโทเฮ่า เหา เห่า เฮ่า ลูลูเจองูเห่า เป็นยังไงบ้างล่ะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการผันวรรณยุกต์อักษรสูงทั้งสามตอนนะคะ ขอให้เด็กทุกคนนะคะได้ฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคำไหนนะคะออกเสียงไม่ถูกต้อง ลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่คลิปที่หนึ่งตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนที่สองแล้วก็ตอนที่สาม ฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่เราจะได้ออกเสียงอย่างถูกต้องนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆนะคะ จะส่งคลิปการอ่านกลับมาให้คุณครูได้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วย Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ